บ้านผือหรี
ทำไมหมู่บ้านแห่งนี้ถึงไม่มีผู้คนให้หมู่เฮาถามทางจักคนเลย เห็นมีแต่หมาสามสี่โต
ใจเย็นๆทุกคน เดี๋ยวคอยจะลงไปเบิ่งต้นทางให้เองเด้อ พากันนั่งรอคอยอยู่ในรถนั่นละ
มาแต่ไสน้อหัวหน้า หมู่เจ้าคือได้พากันขี่รถกะบ่ลุยท่งลุยท่า มาติดอยู่กลางห้วยกลางท่งนา นี่แหละหัวหน้า ทางลัดที่คนแถวนี้ชอบใช้กันเวลาจะข้ามไปอีกฝั่ง มาเลย มาเลย คนแถวนี้เขาพากันเรียกมันว่า น้ำขังเฉยเฉย
ไปไปจานผีหลอกคอย บักอันนั่นมันเป็นผีโพง
ไปไปไปฟ้าวไปจากหม่องนี้ด่วนเลยจาน บักอันนั่นมันเป็นผีโพงเป้าเดี๋ยวมันจับกินไส้หมู่เฮาเดะจาน
ไปไปไปคอยยังบ่ทันมีเมียเลยเด้อจานคอยย่านตาย
ข้อยบ่ทันมีผัวคือกันจ้า ข้อยย้านข้อยย้าน ช่วยพาข้อยไปจากตรงนี้แหน่
และทันใดนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็บังเกิดขึ้นอยู่ดีๆ ถนนลาดยางที่รถพวกเราขับวิ่งผ่านมายังไม่ถึงห้านาที ก็ได้อันตรธานหายไป เปลี่ยนเป็นถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าและนาข้าว ต้นสูงท่วมคันรถของพวกเรา บรรยากาศนะขณะนั้นเต็มไปด้วยเสียงร้องโหยหวนของสิ่งมีชีวิตและสัตว์ต่างๆ ยิ่งฟังแล้วขนลุกชันไปทั่วร่างกาย
พวกเจ้าได้ยินคือข่อยบอมันคือเสียงอีหยังน้อมันคือมาเป็นตาย้านแท้ละ
และทันใดนั่นเองก็มีลูกไฟประหลาดได้ลอยผ่านหน้ารถยนต์ของพวกเราไป ทุกคนต่างตกใจกลัว ร้องลั่นสติหลุดกันทุกคน
ไปไปไปจาน พวกเขาฟ้าวหนีออกจากตรงนี้ด่วนเลยคอยย่านนอคอยย่านผี
เมื่อโซเฟอร์ตั้งสติได้ เขาก็รีบกลับรถอย่างรวดเร็ว ซึ่งเส้นทางที่พวกเขาวิ่งอยู่นั่นเอง เต็มไปด้วยหลุมบ่อถนนขรุขระเพราะรถเขาได้วิ่งตามท้องไร่ท้องนาอย่างไม่คิดชีวิต
พวกเขาติดอยู่ไสนอตอนนี้ คือบ่ได้ออกไปไสมาไสจากเทือแน่ สงสัยซุมเฮาหลงทางอีหลีละจาน
จนพวกเราได้ขับรถหลุดออกมาจากทุ่งนาอันแสนจะน่ากลัว ได้มาอยู่บนถนนลาดยางและทันใดนั่นเอง พวกเราก็ต้องสตันไปอีกห้านาที เนื่องจากพวกเขาได้มาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาก็ต้องขนลุกอีกครั้ง เพราะหมู่บ้านแห่งนี้พวกเขาได้เคยขับรถผ่านไปแล้วเป็นระยะทางเกือบสิบกิโลเมตร แต่พวกเขาก็ต้องขับรถวนเวียนกลับเข้ามาอีกจนได้
มันเกิดอีหยังขึ้นกับพวกเขาน้อบาดนี้ พวกเขาคือขี่รถไปตั้งบักไกล เป็นหยังคือได้วนเวียนกลับเข้ามาในหมู่บ้านนี้อีก ข้อยงงคักอีหลี บาจะบักห่ามันนี้
และแล้วพวกเขาก็ได้ขับรถมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ใจเย็นๆเด้อทุกคน เดี๋ยวคอยจะลงไปเบิ่งให้เอง ว่ามีคนอยู่ในบ้านบอพากันนั่งรอคอยอยู่ในรถนั่นละ ฮัลโหล มีคนอยู่ในบ้านบอครับ มีไผอยู่บอนอ ให้คอยถามทางแน่ครับ ป้าพวกเฮาสงสัยบ่มีคนอยู่ดอก มีแต่หมาเห่าคอยอยู่บ่เซา ไปถอดจาน
และแล้วพวกเขาก็ได้ขับรถออกจากบ้านหลังดังกล่าว และออกจากหมู่บ้านผือหรี ชื่อนี้ที่คุ้นเคย แล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนหลวงชนบทอีกครั้ง พอขี่ออกมาได้สักระยะหนึ่ง ระยะทางน่าจะสักประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตร เป็นอย่างต่ำ พวกเราก็ต้องใจชื้นขึ้นมาทันที เนื่องจากพวกเราทุกคนได้มองเห็นไฟส่องสว่างขึ้นฟ้า น่าจะมาจากเวทีหมอลำที่พวกเราตามหามาสักระยะหนึ่ง พวกเราดีใจมากที่จะได้กลับถึงที่หมายแล้ว
นั่นไงหมู่เฮาไฟส่องกระเทยที่หมู่เฮาตามหา เดี๋ยวก็ถึงที่หมายแล้ว ดีใจอีหลี
แต่ทันใดนั่นเองสิ่งที่พวกเราคาดไม่ถึงก็ได้บังเกิดขึ้นมาอีกครั้ง มันได้ดับความหวังของพวกเราทั้งหมดในบัดดล
มันเกิดอีหยังขึ้นกับพวกเขาเนาะบาดนี้ พวกเขาคือขี่รถเข้าไปจนเกือบจะถึงงานแล้ว เห็นไฟส่องกระเทยอยู่ต่อหน้าพวกเขา มันอยู่ใกล้ๆเอง ไปๆ มาๆอะ เขาคือได้กลับมาติดอยู่ในท้องนาหม่องเก่าอีกละ บาจะบักห่ามันนี้
ไปไปจานหมู่เฮาต้องฟ้าวออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดเด้อ ก่อนจะเจอสิ่งที่หมู่เฮาบออยากพบอยากพ้ออีก ไปไปจาน
หลังจากนั้นพวกเราก็ได้กลับรถแล้วขับขี่รถยนต์ออกจากสถานที่แห่งนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าทางที่เราจะไปจะเป็นหลุมเป็นบ่อ อยู่ในทุ่งนาท้องไร่ หรืออยู่บนถนนลาดยางก็ตาม พวกเราจะต้องออกจากที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุด แต่แล้วสิ่งที่พวกเราคาดไม่ถึงก็บังเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่ออยู่ดีๆ รถที่พวกเราได้ขับขี่มาเป็นระยะทางอันไกลแสนไกล ได้กลับมาบรรจบอยู่ที่แห่งนี้นะ ที่เดิม เพิ่มเติมคือความน่ากลัว สยอง เป็นสามเท่า
เอาจังไดดีนอหมู่เฮาเฮ็ดจังไดดีบาดทีนี้บ่แม่นเฮาจะได้ขี่รถวนไปวนมาอยู่แบบนี้ เบิดคืนอีหลิปนอน้ำมันรถจากที่เต็มถัง ตอนนี้ขึ้นไฟแจ้งเตือนแล้วเด้อ ตายตายตายบ่จะมักหามันนี้ เอาจังไดดีนอหมู่เฮาเฮ็ดจังไดดีบาดทีนี้บ่แม่นเฮาจะได้ขี่รถวนไปวนมาอยู่แบบนี้ เบิดคืนอีหลีบ่
ใจเย็นๆจาน เฮาลองไปตาม จี พีเอสอีกจักเทื่อเบิ่งดูเผื่อมันจะพาเฮาออกจากถนนเส้นนี้ได้
แต่แล้ว รถที่พวกเราขี่มาบนถนนลาดยาง อยู่ดีๆก็ดันมาโผล่อยู่ในทุ่งหญ้า กลางท้องนาท้องไร่ที่เดิมท่ามกลางบรรยากาศชวนขนหัวลุก และทันใดนั่นเองก็มีเสียงอะไรบางอย่าง และมีเงาตะคุ่มตะคุ่มได้วิ่งผ่านหน้ารถพวกเราไปในคืนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว หน้าตามันช่างน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งนัก มีไฟสีแดงสองยู่ตรงคาง มีหูยาวเหมือนค้างคาว หัวไม่มีผม
ทุกคนเห็นคือข้อยเห็นบ่ เมื่อกี้แม่นโตอีหยังแล่นผ่านหน้ารถหมู่เฮาไป
ข่อยก็เห็นคือกันอ้าย เป็นตาย้านคักแน่ ไปไป ฟ้าวออกไปจากตรงนี้แน่เถาะอ้าย
และในทันใดนั้นเอง พวกเราก็ไม่รอช้า รีบกลับรถออกจากสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว ซึ่งมองดูเวลาแล้ว ก็เกือบจะสี่ทุ่มกว่าๆ ตอนนี้พวกเราได้ขับผ่านหมู่บ้าน ผือหรี ชื่อนี้ที่คุ้นเคยอีกครั้ง ซึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้เหมือนจะมีคนอยู่ แต่ก็ไร้วี่แววของคนพักอาศัย มีแต่ไฟที่เปิดอยู่ทุกหลังคาเรือน จะมีก็แค่หมาวิ่งไล่หลังรถของพวกเรา ทั้งเห่าและหอนตามสัญชาตญาณ
เอาจังไดดีเนาะหมู่เฮาย้อนเฮาเชื่อ จี พี เอส นั่นละ มันเลยพาพวกเฮาลงทงลงท่าไปทั่วทิศแบบนี้
เฮาสิได้นอนบ่น้ออ้ายคืนนี้ คือมาเป็นแนวนี้ เมื่อยใจคักข่อย
ข้อยกะเมื่อยทั้งกาย ทั้งใจคือกัน ขับรถคนเดียวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนจะถึงห้าทุ่มแล้วบาดนี้ บัดจะบักห่ามันนี้
และทันใดนั่นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นต่อหน้าของพวกเขาอีกครั้ง เมื่อผีสาวได้ปรากฏกายอยู่ต่อหน้าของพวกเขา ได้ลอยตัวอยู่หน้ารถลากไส้ มีไฟส่องสว่าง จะว่าเป็นกระสือก็ไม่ใช่ และถัดมามีอสุรกายตัวผู้ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ตรงคางมีไฟส่อง หูยาวเหมือนค้างคาว หัวไม่มีผม จะบ้าตาย ตรงนี้มันดงผีหาชัดๆนี่เอง เมื่อพวกเราตั้งสติได้ก็ไม่รอช้า รีบขับรถออกจากที่ตรงนั้นโดยทันควัน พวกเราตกใจกลัวสุดขีด น้องผู้หญิงที่มาด้วยกันร้องไห้อย่างน่าสงสาร พวกเราขับรถผ่านทุ่งนา ท้องไร่ ผ่านทั้งหลุมทางบ่อรถโอนเอ็นไปมาจน มาถึงทางลาดยางอีกครั้ง พวกเราได้หยุดรถแล้วตั้งสติในเวลา เกือบเที่ยงคืน และแล้วพวกเราก็ต้องมาถึงที่นี่อีกครั้งจนได้
บักบัก
บัก
บักบัก
บัก
บักบักบักหา
บักบัก
หา
มันนี้
ห่ามันนี้
มันนี้